โอ้โห สวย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 
เบอร์นี้ได้ไหมคะ
ไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาชอบคู่นี้
อันนี้พอดี
พอดีนะคะ
โอ้ แพง แพงมากเลย
โอ้ยได้ค่ะ
ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
น้องสาว
ได้แก น้องน้อง
อืม
เอองั้นนี่เอากระเป๋ากระเป๋าใบนี้มานะนี่มันเข้ากับรองเท้าคู่นี้ไปเอามาหน่อยไปหยิบมาเร็ว
ค่ะ
อะไรแล้วนี่ไงแกลอง
อัมพา อยากได้อะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ละจ้ะคุณนายขอบใจจ้ะไม่เอาอะจ้ะ
เลือกได้เลยนะ
เอามา
ไม่เป็นไรจ้ะ
ชา
โอ้
ชานี่
สวยจังเลย
คู่นี้เหมาะกับชานะ ลองดู
ไม่เอาดีกว่าคุณลำพา
สวยดี
ทำไมอะเอาสิมาเดี๋ยวให้มันลองค่ะให้มันลองนั่งลงนั่งลง
เนี่ยแค่นี้
ลอง ถอดเออสวย เนี่ยเอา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 ใบนั้นมาดูหน่อยสิหนูหนูเอาเอาหยิบใบนั้นมาดูด้วย เอออะไรแล้ว